สวัสดีค่ะนนนี่ที่ปรึกษาการขายจากนิสสันชอเอราวัณนะคะ รางวัลการันตีโชว์รูมนิสสันดีเด่นนั่นเองค่ะ คลิปนี้น้องนนนี่ก็มากับเจ้าตัวเทอร่านะคะ ที่เป็นรถนะคะ PPV ร้อนแรงตอนนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรถขับ 2 รุ่น VL นั่นเองนะคะ ตอนนี้จะมีจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ 1,099,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ของแถมที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวรถเป็นชุดแต่ง Energetic นั่นเองค่ะ รถนะคะมีจำนวนจำกัดและสีมีจำนวนจำกัดนะคะ ชุดแต่งที่ลูกค้าจะได้รับ Energetic จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตหน้านะคะ สเกิร์ตหลังภายในตกแต่งนะคะ ด้วยลายไม้นั่นเอง และประตูท้ายไฟฟ้าที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามน้องนนนี่หรือพี่ๆเซลล์ท่านอื่นได้นะคะทำไมน้องนนนี่นะคะ ถึงเลือกเจ้าเทอร่าตัวนี้นะคะ มาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะเทอร่าตัวนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ รุ่น VL ตัวท็อป เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,390 แรงม้านั่นเองนะคะ จะบอกได้เลยว่าเป็นรถ PPV ที่ภายในนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจมองหารถครอบครัว รถ7ที่นั่งนะคะ ก็ให้เจ้าตัวเทอร่าคันนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าตัดสินใจได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวน้องนนี่พาไปดูชุดแต่ง Energetic และภายในกันบ้างว่า มีชุดแต่งแล้วก็ภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกจะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ ที่โค้งรับเข้ากับตัวรถมาให้กับชุดแต่ง Energetic นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในสำหรับเจ้าตัวเทอร่าตัวรุ่นท็อปนั่นเอง ชุดแต่งภายในที่มีให้จะเป็นลายไม้ทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ เพิ่มความดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้น ตัวคอนโซลกลางหรือว่าตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ทั้งหมด 9 ชิ้นนั่นเองค่ะ ชุดแต่งทั้งหมดที่น้องโนนี่แจ้งตรงนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานของนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของแถว 2 นะคะ ในการนั่งก็จะดูกว้างขวางมากขึ้นนะคะสำหรับรถ 7 ที่นั่ง PPV ของเทอร่าคันนี้ค่ะ ส่วนด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุด แล้วก็มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหลัง และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่มีมาให้กับตัวของชุดแต่ง Energetic ก็คือเป็นประตูท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีการปิดก็สามารถปิดได้ง่ายนะคะ ก็ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็สามารถปิดการใช้งานรถของเจ้าตัวเทอร่าได้อย่างดีค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่ง Energetic แล้วก็ออปชันนะคะ ความคุ้มค่าที่คุณลูกค้าได้รับสำหรับเจ้าตัวเทอร่าคันนี้นะคะ ราคาพิเศษขอย้ำอีกทีอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ รถและสีมีจำนวนจำกัดนะคะ ขอย้ำลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ มองหารถครอบครัวรถ PPV 7 ที่นั่ง ก็ลองมองตัวเทอร่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถแอดไลน์น้องนนี่หรือพี่ๆเซลล์ท่านอื่นนะคะ เข้ามาสอบถามรถนะคะ หรือสีที่ต้องการก่อนได้นะคะ แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นก่อนได้นะคะ ก็วันนี้น้องนนี่ก็ฝากเจ้าตัวเทอร่านะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ